กล้อง Total Station เป็นกล้องที่ทันสมัยก็เป็น Theodolite นะครับ แต่เกรดมันจะสูงหน่อย คือมันมี memory หรือตัว ROM หรือตัวการ์ด memory card อยู่ในตัวเครื่องนะครับ เพื่อบันทึกหรือว่าฮาร์ดดิสก์นั่นเองนะครับ แต่ภาษาผมน่าจะเป็น ROM นะฮะมี ROM ในตัวเครื่องเพื่อ record หรือตัว memory card ภายนอก หน่วยความจำภายนอก external memory card นะฮะมันจะมีด้วยนะ internal ก็มี internal ก็เป็น ROM นะแต่ว่าปกติเขาจะใส่ external เข้าไปเพื่ออย่างเช่น thumb drive หรือ SD card อย่างเงี้ยฮะปัจจุบันจะเป็นรูปแบบนี้นะการทำงานก็อย่างเงี้ยฮะมันจะมีตัว backsight ให้ ตัวตั้งกล้องก็จะมี point ที่รู้ค่าเป็นสถานีที่รู้ค่า ตัว backsight ก็จะเป็นสถานีที่รู้ค่าจากก็เกิดจากการเราวัด traverse นี่แหละครับ เราก็จะตั้งสมมติว่าเราตั้งกล้องที่จุด B เราก็จะ backsight ที่ A นะฮะอันนี้ก็เหมือนกับตัว backsight เป็น target นะอยู่ที่ A เราตั้งที่ B พอเราตั้งแล้วเซตค่าต่างๆ แล้วเนี่ยค่าต่างๆที่เราอ่านจาก pole เนี่ยมันจะถูก record เป็นทั้งง่ามมุมราบและมาบง่ามมุมดิ่งนะครับแล้วก็ระยะที่วัดเข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะเอาความสูง pole เนี่ยไป process กับความสูงกล้องที่มัน reference เนี่ยแปลงให้เป็น surface ของผิวดินจริง ๆ แล้ว output ออกมาเป็น PNEZD เป็น ASCII file หรือ CSV หรือไฟล์อื่นที่เป็นรูปของเวกเตอร์นะครับ ที่สามารถ support กับ AutoCAD ได้